สวัสดีค่ะพี่อ้นค่ะ วันนี้นะคะพี่อ้นก็อยากจะมาแนะนำเรื่องบางเรื่องนะคะ ซึ่งที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่อ้นพยายามหาข้อมูลใน YouTube หรือว่าหาในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยมันมีข้อมูลค่อนข้างน้อยมาก ถึงจะมีแต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบสอนอย่างละเอียดนะคะ วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะพี่อ้นก็เลยมีความคิดว่าเดี๋ยวจะมาสอนการเล่นคฑาดีกว่าค่ะ อันนี้ไม่น่าจะไหวนะคะ เล็กไปขอเปลี่ยนไม้หน่อยจ้า โอเคค่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ คลิปนี้ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อ้นก่อนนะคะ แล้วก็มาดูว่าพี่อ้นจะสอนอะไรบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ และสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ นั่นคือคำสั่งพื้นฐานต่างๆ ก่อนที่จะเริ่มเดินแถวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราจะมายืนกันที่ท่าเริ่มต้นก่อนค่ะ ท่าเริ่มต้นนะคะ ให้เรายืนส้นเท้าชิด ปลายเท้าแยกนะคะ เหมือนในวงเราเลยนะคะ ให้ยืนเป็นฟอร์มลักษณะเดียวกับวงนะคะ ไม้คฑานะคะ ให้ทิ้งลงตรงๆนะคะ ส่วนปลายไม้เนี่ยจะอยู่ประมาณปลายนิ้วโป้งเรานะคะ ให้อยู่ไกลออกไปจากตัวประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ ประมาณนี้ให้มีพื้นที่นะคะ เวลาเราถือเราจะไม่ถือชิดกับลำตัวมากเกินไปนะคะ เราจะเอาออกมาข้างนอกหน่อยนะคะ พอเราเช็คปุ๊บ มือนะคะจับเหนือเหล็กตรงนี้เล็กน้อยนะคะ เวลาเราเวลาเรายืนเนี่ย ถ้าเราไปจับตรงเหล็กเลยเนี่ย มันจะดูเตี้ยเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราขึ้นมาหน่อยสักประมาณตรงกลางก็ได้ค่ะ ระหว่างเหล็กกับหัวคฑานะคะ ตรงนี้ ส่วนมือด้านซ้ายค่ะ ก็ตามระเบียบวงเลย ถ้าในวงให้กำหลวมก็กำหลวมค่ะ แต่ว่าถ้าในวงของเรานะคะ ระเบียบให้เป็นแขนตรง อย่างนี้ก็ให้เป็นฝ่ามือตรงค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ลองเช็คนะคะ วางไม้นะคะ ให้ตรงกับปลายนิ้วโป้งนะคะ เยื้องออกไปข้างหน้าประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ และยืนตรง อันนี้คือท่าเตรียมของดรัมเมเยอร์ค่ะ เมื่อเราได้ท่ายืนตรงแล้วนะคะ ท่าต่อไปที่เราจะทำเป็นท่าที่มีคนถามมาค่อนข้างเยอะค่ะว่าทำยังไงนะคะ นั่นคือท่า Parade Rest นะคะ หรือว่าตามระเบียบพักในแถวนะคะสำหรับตัวพี่อ้นเองนะคะ ท่า Parade Rest นะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือตำแหน่งไม้อยู่ที่เดิม แขนตึงออกไปด้านข้าง กางขาซ้ายออกมา มือซ้ายไขว้ไว้ด้านหลังนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เวลาเราสั่งจะเป็นอย่างนี้ค่ะ Parade Rest สี่และหนึ่งนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ลองทำอีกทีนะคะ เริ่มจากตำแหน่งที่เราอยู่ตรงนะคะ เป็นท่ายืนตรงธรรมดานะคะ แล้วเวลาเราสั่ง Parade Rest สี่และหนึ่ง เดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังกันดูนะคะ ยืนในท่าตรงนะคะ Parade Rest สี่และหนึ่ง
เอา
นะคะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ Parade Rest สี่และหนึ่งค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะ ลองลองฝึกดูนะคะ บางคนตอนแรกทำเนี่ย posture อาจจะยังไม่สวยมาก ให้เราพยายามทำกับกระจกค่ะ เมื่อเราเรียนรู้ท่า Parade Rest แล้วนะคะ ท่าต่อไปที่พี่อ้นอยากจะแนะนำเนี่ยคือคำสั่งในการจัดแถวนะคะ หรือคำสั่ง fall in นะคะ สมมุติว่าเราจะจัดแถวทั้งหมดเป็นแถว ห้า นะคะ จากท่า Parade Rest นะคะ พี่อ้นจะทำอย่างนี้นะคะ Fifth fall in เราจะกลับมาที่ท่ายืนตรงนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ Fifth fall in เราจะดึงนะคะ วิธีการทำก็คือ ดึงไม้คฑานะคะ กลับมาที่ตำแหน่งตรงนะคะ พร้อมกับคำสั่งคำสั่งแรกนั่นคือจำนวนแถวที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราจะสั่งแถว สี่ นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ Fourth fall in เห็นไหมคะ ดึงมาในคำแรกนะคะ Fourth fall in อันนี้คือเวลาดึงไม้กลับจากท่า Parade Rest มาคำสั่งจัดแถวค่ะ ต่อไปนะคะหลังจากคำสั่งจัดแถวแล้วนะคะ เราอยากให้วงของเรายืนตรงนะคะ เราจะต้องสั่งคำสั่ง ten hut ค่ะ หรือว่า at ten hut นะคะ ซึ่งจริงๆ ten hut นะคะมันจะเป็น short form มันเป็นคำสั่งของ at ten hut นะคะ จริงๆแล้วมันคือคำสั่งเดียวกันค่ะ แต่ว่าถูกสั่งในรูปของ short form นั่นก็คือ ten hut นะคะ ตอนนี้นะคะตัวเราอยู่ที่ท่าจัดแถวใช่ไหมอยู่ที่ท่าตรงธรรมดานะคะ เวลาเราจะสั่ง ten hut เนี่ย ให้เราดึงไม้ออกไปข้างหน้าตรงคำว่า ten นะคะ ten ออกไปข้างหน้านะคะ ten เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เราดึงไม้กลับเข้ามาเป็น สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วเอามือจับตรงข้อต่อตรงนี้ไว้นะคะ ปุ๊บตรงคำว่า hut นะคะ ลองดูนะคะ ten hut เวลาต่อยออกไปข้างหน้านะคะ ให้รู้สึกว่าแข็งแรงนะคะ ตามคำสั่งเลยค่ะ ten hut ทีนี้เราลองมาดู position ของไม้นะคะ เวลาเราสั่ง ten hut นะคะ ten hut เข้ามานะคะ มือขวาของเรานะคะ ให้อยู่ประมาณหัวไหล่ค่ะ ช่วงหัวไหล่ตรงนี้นะคะ ส่วนมือซ้ายนะคะ ให้อยู่ประมาณสะโพกของเรานะคะ ซึ่งถ้าเทียบได้นะคะ ทุกคนน่าจะทราบเกี่ยวกับเอ่อ body square นะคะ คือจากหัวไหล่ลงมาสะโพกนะคะ สะโพกสองข้างแล้วขึ้นมาหัวไหล่มันจะเป็นในลักษณะสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า พอเราดึงมาปุ๊บ ให้เราได้แนวเฉียงค่ะ จากไหล่ลงมาสะโพกนะคะ มันก็จะมีในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะคะ ten hut เห็นไหมคะพอดึงเข้ามาให้มือขวาอยู่ที่หัวไหล่ มือซ้ายอยู่ที่สะโพกนะคะ ทีนี้ในด้านมือขวานะคะ ระวังนะคะ เวลาเราทำเนี่ยห้ามมือแบะออกไปอย่างนี้นะคะ มันจะดู posture มันจะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามทำข้อมือตรงเนี้ยให้ตรงนะคะ ต้องพยายามฝึกซ้อมบ่อยๆ ให้ร่างกายจำให้ได้นะคะ ten hut เห็นไหมคะ ปิดเข้ามาให้โชว์ตรงข้อมือตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราจะไม่บิด เราจะไม่เบิ้ลมอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะคะ ห้ามเบิ้ลมอเตอร์ไซค์นะคะ ให้ข้อมือตรงอย่างนี้นะคะ จริงๆ เนี่ย ในหลาย ๆ ที่เนี่ยอาจจะมีการสั่ง ten hut แล้วก็ at ten hut อีกครั้ง คำสั่งนี้เราสามารถเลือกใช้ได้ค่ะว่าเราจะใช้ตอนไหนไม่ว่าจะเป็น ten hut หรือ at ten hut นะคะ สมมุติว่า เราสั่ง flip for in แล้วเนี่ย สมมุติว่าเราสั่ง flip for in ten hut เราอาจจะยังไม่เล่นไม้ก็ได้ เราอาจจะไปเล่นตรง at ten hut ก็ได้ at ten hut เห็นไหมคะ เราสามารถนำไปประยุกต์ได้นะคะ ไม่ว่าเราจะสั่งตรงไหนเนี่ย เราก็ไปประยุกต์เอานะคะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะคะ สมมุติว่าเราสั่ง parade rest เอาไว้ flip for in ten hut at ten hut เห็นไหมคะ หรือว่าถ้าเราไม่มี at ten hut เราสั่ง ten hut อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ flip for in ten hut เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งต่อไปค่ะ และคำสั่งต่อไปนะคะ จะเป็นคำสั่งสุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นคือคำสั่ง set up ค่ะ ในคำสั่ง set up นะคะ จะเป็นคำสั่งเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะเริ่มควงไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะคำสั่ง set up จะอยู่ต่อจากคำสั่ง ten hut นะคะ ซึ่งคือการถือไม้อย่างนี้นะคะ เวลาเราสั่ง set up นะคะ ให้เราทำจังหวะที่หนึ่งนะคะ หลังจากจบคำสั่งแล้วนะคะ set up หนึ่ง นะคะ อันนี้คือก่อนที่เรา จะเริ่มควงไม้นะคะ ให้เราบิดนะคะ มือขวาลงดึงมือขวาลงและดึงมือซ้ายขึ้นมานะคะ ปุ๊บ เราจะสไลด์มือมือซ้ายลงมานิดนึงนะคะ จากตรงนี้นะคะ เราจะไม่ถือสุดอย่างนี้ ให้มือซ้ายมาอยู่ตรงระดับสายตาเราหรือ eye level นะคะ ให้ปิดสายตาเราเลยนะคะ ประมาณนี้ ส่วนมือขวานะคะ ให้บิดลงมาอยู่ที่สะดือเราค่ะ นะคะ posture มันจะได้เป็นอย่างนี้นะคะ ลองดูอีกทีนะคะ set up หนึ่ง เห็นไหมคะ ให้มือขวามาอยู่ที่สะดือ มือซ้ายอยู่ที่ระดับสายตานะคะ ก่อนเริ่มควงนะคะ ลองดูอีกทีนะคะ set up หนึ่ง นะคะ แล้วก็เริ่มควงได้นะคะ จริงๆคำสั่ง set up อะค่ะ ไม่ขึ้นอย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นขึ้นอย่างอื่น หรือว่าทำท่าอื่นก่อนก็ได้ ถ้าวงของทุกคนนะคะ มีคำสั่งอื่นๆนะคะ ก็ลองนำไปประยุกต์กันดูนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทวนคำศัพท์ตั้งแต่ต้นเรียงกันดูนะคะ Parade Rest สี่และหนึ่ง Flip for in ten hut at ten hut Set up เรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับคำสั่งทั้งหมดก่อนเริ่มออกเดินนะคะ การเล่นเอ่อเป็นดรัมเมเยอร์หรือการเล่นคฑาค่ะ จริงๆแล้วไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ขอเพียงให้เรามีสไตล์เป็นของเราเองนะคะ เล่นท่าให้แข็งแรงแล้วก็ปรับใช้ให้ตัวเองเนี่ยดูภูมิฐานดูเขาเรียกว่าอะไรดูสง่างามที่สุดนะคะ สิ่งที่พี่อ้นแนะนำไปในวันนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันขึ้นอยู่กับการปรับใช้ของเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้นะคะ วันนี้ขอพี่อ้นไปฝึกซ้อมควงคฑาก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ